สวัสดีครับผมนายจันทร์กระพวกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตำบลงิม อำเภอปง จังหวัดพะเยา วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ มูลฝอยสิ่งปฏิกูลในหมู่บ้าน
เริ่มต้นที่ครัวเรือนของตัวเองก่อนเชิญแนะนำเลยค่ะ
การบริหารจัดการเรื่องขยะ ในครัวเรือนของตัวเอง รอบแรก ก็คือ
ทำจุดแยกขยะ
ทำจุดที่แยกขยะ
มีการจัดทำจุดแยกขยะ
การจุดทำแยกขยะระดับที่หนึ่งก็ ทำเสวียน สอง
เสมียนเพื่อ
เพื่อการ เอา ใบไม้สิ่งปฏิกูลต่างๆมาใส่ไว้เพื่อเป็นทำเป็นปุ๋ยหมัก สอง ทำกรงคัดแยกขยะ
ถังขยะเปียก
ถังขยะเปียก สามการคัดแยกขยะ ตามลำดับ
ก็มีจาก
การคัดแยก เป็น
กระป๋อง
กระป๋องนมเป็น พวก เครื่องดื่ม
หลังจากคัดแยกแล้วเอาไปทำยังไงบ้าง
แต่ละอย่าง
คัดแยกแล้วก็จะเอาไป
การคัดแยกที่จะเอาไปเพื่อ ไปจำหน่ายขาย แต่ละอย่าง
หรือบริจาคให้อบต.
หรือบริจาคให้องค์การบริหารส่วนตำบลงิมของเรา เพื่อไป การบริหารจัดการเกี่ยวกับขยะในท้องถิ่นครับ
การแยกขยะอย่างนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
การคัดแยก ของคัดแยก มีประโยชน์ก็หนึ่ง เพื่อเสริมรายได้ให้ครอบครัว สอง เพื่อบริหารจัดการเพื่อให้ ท้องถิ่น เอานำไปใช้ เพื่อบริจาค เป็นเม็ดเงินหรือว่า เป็นอุปกรณ์ ในสิ่งที่นำไปประโยชน์ ขององค์การบริหารส่วนตำบลงิม การปลูกพืชผักสวนครัวที่นำมาใช้ในครัวเรือน จะมีใบตะเภา ใบ โหระพา และสิ่งต่างๆเป็น ผักผลไม้ที่เป็นสมุนไพร เขาเรียกว่า หญ้าพญายอหรือว่าเป็นสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งที่ นำมารับประทานเป็นอาหารได้ปลูกผักสวนครัวที่นำมาใช้ในครัวเรือน โดยใช้น้ำหมัก ของ ที่ได้อบรมมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลงิมของเราได้นำ ให้ ไปศึกษาโรงงานหรือว่ามี กลุ่มองค์กรที่ มีคนมาสอนให้ทำปุ๋ยหมักแล้วก็นำปุ๋ยหมัก นำมาใช้ พ่นหรือว่า นำมาพ่น พืช เป็นผักกาดก็ดีหอม ผักเหนือ ข้าวโพดก็ดี หรือฟักทองที่ปลูกนำมาใช้ก็ได้ผลผลิตที่ดี ก็งดงามดีพอนำมาใช้ปลอดจากสารอินทรีย์หรือสารที่ตกค้าง เพื่อมันจะ นำบริโภคหรืออุปโภคในครอบครัวเรือนของเรา
มีการแบ่งขายหรือแบ่งจำหน่ายไหมคะ
ครับถ้าเหลือใช้ก็แบ่
แบ่งปัน
งปันให้ผู้อื่นแล้วก็นำมาขายด้วยนะในส่วนนี้ ก็
ก่อให้เกิดรายได้
เกิดรายได้แก่ครอบครัว ก็เป็นอย่างนี้ครับ
ให้ผู้ช่วยแนะนำตัว
ครับ
เชิญแนะนำตัวค่ะ
ผม นายสมรคำตัน ตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำผู้ช่วยซึ่งได้รางวัลอันดับที่1ครัวเรือนต้นแบบ ซึ่งมีการจัดการขยะในครัวเรือน มีดังนี้ มีการจัดทำเสวียนผู้ช่วย ทำ
ครับสำหรับตัวผมก็มีการจัดทำเสวียน
เพื่อ
แล้วก็เพื่อที่ว่า
ทิ้ง
เพื่อใช้ ประโยชน์ในการทิ้งขว้างของ สิ่ง เป็นสิ่งใบไม้อะไรครับข้างนอก
ที่ย่อยสลายได้
ที่ย่อยสลายได้ ครับ
เพื่อไว้ใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ในโอกาสต่อไป
เพื่อเป็นผู้ไหวเป็นครับ
ค่ะเชิญ
ครับต่อไปก็เป็น
จุดคัดแยกขยะ
ที่คัดแยกขยะนะครับ
จุดคัดแยกขยะของ
ครับส่วนนี้ก็เป็นที่
คัดแยกขยะมีประเภทอะไรบ้าง
คัดแยกขยะมีอยู่ พวก เศษกระดาษ ขวดพลาสติก กล่องนม แล้วก็เป็น ขวดพวก
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ครับเครื่องดื่ม ขวดแก้ว
หลังจาก เลือก คัดแยกอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อ เอาไปจำหน่าย
ครับผมก็บางครั้ง ผมก็ไปขายครับ ให้เขามาเก็บขยะ
แต่ละครั้
ที่เหลือผมก็เอาไป บริจาคกับ
งขายได้สักประมาณเท่าไหร่คะ
แต่ละครั้งขายได้ก็ประมาณ
เฉลี่ย
จะแล้วบางครั้งก็100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
ครับ100 กว่าบาทครั้งหนึ่งต่อเดือน
รู้สึ กว่าหลังจากที่แยกขยะแล้วรู้สึกมันเกิดประโยชน์กับตัวเองยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ สิ่งที่เรา
มาเรียนนี่ครับ
ทำไปมันก็ทำให้เกิดประโยชน์มี
วันนี้ครับ
คือ เราจัด หารปันส่วนให้เป็น
ค่ะเดี๋ยวจะให้ค่ะเดี๋ยว
สำหรับขยะนะครับเนาะ
ในเกี่ยวกับการจัดการขยะมีส่วนร่วมในครอบครัวกันยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นการพัฒนาของเราคือ สำเร็จอะ แบบว่าคัดแยกแล้วขายง่ายง่ายง่ายขึ้นอะ
ได้ราคาด้วย
ได้ราคาด้วย
ได้ราคา
แล้วทำอะไรบ้างคะนอกจากคัดแยก
ที่เหลือที่เศษอะไรก็บริจาคให้กับองค์กร
องค์กรมั่งเงี้ย
ครับ ครับก็บริจาคกับองค์กรไป
ค่ะ
ไอการจักสานก็มี
องค์กรบริหาร
แนะนำจักสานนะคะ
ขาย
ได้กันหมด
ก็บางครั้งก็ ตะกร้าก็50 บาทมั่งก็ เอาให้พี่น้องมั่ง ตะกร้าก็ บางครั้งก็ จำหน่าย ราคา50 บาท ไม่แพงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่เหลือใช้บริจาคกับ
ก็
เป็นตัง
บางครั้งก็แบ่งปันให้พี่น้องมั่งเงี้ย ให้ตาให้ยายใส่ของ ไป
ไปวัด
วัดมั่ง
คือ
ก็ถือว่าดีนะ
ค่ะ เล่าหันหน้ามาทางนี้ จากที่มีการคัดแยกขยะก็ต่อยอดมาเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ซึ่งมีการทำอะไรบ้างคะผู้ช่วย
ก็มีการเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
พื้นเมือง
พื้น
ไก่พื้นเมือง
แล้วก็เป็ด
เมือง
เป็ด
ครับ เป็นเป็ด
เป็ด นี่
แล้วก็ปลูกผัก
ครับ
ปลูกผักสวนครัวนู่น
ปลูกพืชผักสวนครัว
สวนครัว โดยใช้
ครับ
น้ำหมัก
เป็ดต้องปักน้ำหมักชีวภาพ
ครับโดยใช้น้ำหมัก
คือเอา
คือภาควัตถุพ่น พืชผักครับ
น้ำหมักทำยังไงบ้างคะ
ไปพ่น ถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มะเขือ
ครับ กะหล่ำปี
กะหล่ำปีอย่างเงี้ย
ผักกาด
ไม่ได้ใช้สารเคมี
มาให้ ไม่ใช้
ไม่ได้ใช้สารเคมีครับเป็นพืชผักปลอดภัย
ค่ะ
ก็ เอา พวกไอ
เสร็จอ่ะ
เศษอาหาร
อ๋อ
พวกไอ แตงโม
อืม
สับปะรด
ครับ
พวกนี้เอามาใส่แล้วให้หมักให้มัน
เอามาหมักเอามา
อืม
กระท้อนมะม่วง
อ๋อค่ะ
ครับ ที่ว่า
ไอ
ย่อยสลายได้ผมผสมกับ
ใบไม้ ผักสด
อืม
เอามาทิ้ง
อะไรเขาเรียกขี้ไก่ครับเนาะ
ขี้ไก่ตักขี้ไก่ใส่
ครับขี้ไก่ผมก็เอามาผสมแล้วกับ เวลาย่อยสลายเสร็จผมก็เอาไปใส่ต้นไม้ไปใส่พืชผักสวนครัว
เป็นปุ๋ยอินทรีย์
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ก็จะเป็น
ใช้อาหารคือเศ
เศ
ษอาหารที่ ครับ
ษอาหารที่เรา ทำอาหารในครัวเรือน
เป็น
ครับ ก็ใช้เศษอาหารครับมาให้เป็ดให้ไก่
ลดการซื้ออาหาร
ก็การซื้ออาหารครับ
วันนี้เป็นครัวเรือนต้นแบบลำดับที่3รางวัล ที่3 นะคะให้เชิญแนะนำตัวเองแล้วก็นำเสนอการจัดการขยะของครัวเรือน
เจ้า
ผม
อุทัยค่ะ
ชื่อเฉิมครับจันทวัง เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยา
อันนี้ก็แม่บ้านผมอันนี้ก็แม่บ้านผม
มีในทาง กับในบ้านของผม
อันนี้ก็แม่บ้านของผม
จะมีในทาง นี่เป็นบ้านของผมครับ
เจ้า
การบริหารจัดการขยะ ผมมีฐาน คัดแยกขยะนะครับ
ไปด้วยกันเลยครับ
ทั้งหมด7ฐานครับ มีกล่องนมกระดาษขวดแก้วขวดพลาสติก ถุงพลาสติกกระป๋องทุกชนิดขยะอันตราย แยกไว้เป็นประเภทประเภท เป็นวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นหมวก เป็นตะกร้า
ตะกร้า
เป็นกระเป๋า ต่างๆครับ
นอกนั้นล่ะคะเอาไป
ส่วน นอกนั้น
ทำยังไงต่อ
อันนี้ขาย
ขายแย
แยกไอ้
กกระดาษสีกระดาษสีกระดาษขาวดำกระดาษ
ขวดพลาสติกก็ขาย นี่เหล็กครับ
เฉลี่ยแล้ว
แยกเป็น
รายได้จากการขายขยะเท่าไหร่คะ
อ๋อก็มันก็ไม่เยอะครับประมาณ200-300
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
เพราะว่าขยะแต่ละรอบเขาไม่มาซื้อบ่อยเราก็สะสมไว้เยอะๆจนกว่าเขาจะมาซื้อบาง
แล้วประเภทถุงพลาสติก
เขาจะ
ถุงพลาสติกเอาบริจาคให้
บริจาค
อบต.
สำนักงานอบต.งิมครับ
รู้สึกว่าทำอย่างนี้แล้วเกิดประโยชน์กับ ครอบครัวยังไงบ้างคะ
อ๋อครับรู้สึกว่ามันจะดีครับเพราะว่าขยะ ไม่ได้ทิ้งที่บ่อขยะ ส่วนมากจะขาย ให้ บริจาคทางอบต.
เกิดรายได้
ครับผม ครับเกิดรายได้กับครอบครัว
โอเค
ในการ
ทำหมวก
ฝึกทำหมวกจากกล่องนมแล้วก็ เอาไปขายให้กับ คนนักท่องเที่ยวแล้วก็ต่างจังหวัดต่างอำเภอเขามาดู แล้วหนูก็ขายให้เขา แล้วก็อันนี้เป็นตะกร้าค่ะเมื่อตอนสงกรานต์นี้ทำหลายใบค่ะแต่ขายไปแล้วแล้วก็เอาไว้ไป ดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ก็เป็นของสำรวยให้กับปู่ย่าตายายพอดีมันหมดไปแล้วก็หนูก็ทำใหม่อีใบนี้เพิ่งจะทำใหม่ค่ะยังไม่เสร็จค่ะแล้วก็หมวกเนี่ยเอาไปกับให้กับญาติพี่น้องที่เขามาเที่ยวสงกรานต์แจกญาติแจกพี่แจกน้องแล้วก็เขามางานบวชที่บ้านนี่เขาก็ซื้อไปค่ะตอนที่ทำอุปกรณ์ แค่ ใช้กล่องนมเป็นเศษวัสดุแล้วก็ได้
วัสดุเหลือใช้
วัสดุเหลือใช้ค่ะ แล้วก็ ค่ะเป็น ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็เป็นถุง แฟบที่เราใช้แล้วเราก็มาล้างแล้วก็มาทำใหม่ได้ค่ะ
ซอง ของซักผ้า
ผงซักผ้า เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรถ้าเราใช้แล้วเราก็เก็บสะสมไว้แล้วก็เอามาทำเป็น สินค้าที่ทำจากวัสดุเหลือใช้ เอามาใช้ในครัวเรือนหรือว่าไปขาย ได้ค่ะ
แนะนำ
สวัสดีค่ะ
ครัวเรือนต้นแบบที่ได้อันดับ2เชิญแนะนำตัวเองแล้วก็นำเสนอการจัดการขยะได้เลยค่ะ ภาษากลางค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางบัวสายคำหมอปันนะคะ
ก็มีการจัดการขยะโดยวิธีไหนบ้าง มีจุดคัดแยกขยะ เชิญค่ะแนะนำหน่อยมีขยะประเภทไหนบ้างจุดคัดแยกขยะ
จุดคัดแยกขยะที่บ้านก็ จะแบ่งออกเป็น7ประเภทค่ะ มี ประเภทเศษเหล็ก เศษกระดาษถุงพลาสติกกล่องนมแล้วก็รองเท้าที่ไม่ได้ใช้แล้วขวดแก้วแล้วก็ขยะทั่วไปค่ะ
แยกแล้วเอาไปทำยังไงบ้าง
สิ่งที่เรานำกลับมาใช้ได้แล้วก็จะนำมากลับมาใช้เช่นขวด กล่องนมนะคะเราก็จะมาทำสิ่งประดิษฐ์
ก็ขอบอกคนลงข้าวเลยครับ
เข้ามาเลยค่ะ
กล่องนม ผลิตภัณฑ์จากกล่องนม
ผลิตภัณฑ์จากกล่องนมแล้วก็จะมาทำเป็นหมวก ทำเป็นตะกร้า กล่อง เหล้า
กล่อง
ค่ะ
มีโบด้วย เอาใช้ในเทศกาลอะไรบ้างหรือว่าเอาไว้ใช้งานยังไงบ้าง
เราไว้ใช้ งานทั่วไปค่ะแต่ว่ายืนยันว่าตากฝนไม่ได้ เข้าเป็นเศษกันแดด
ได้เฉพาะตากแดด
ค่ะไว้กันแดดค่ะ
ขายบ้างไหมมีการจำหน่ายบ้างไหมคะ
ถ้ามีคนมาซื้อก็จำหน่ายนะคะ
อ๋อ
ตะกร้านี่ก็นำไปวัดได้นะคะ
โอเคแล้วอย่างอื่นมีอีกไหม
ดอกไม้วันนี้ยังไม่ได้ ผลิตต่อค่ะ ดอกไม้นี่ทำจากดินนะคะเป็นดินญี่ปุ่นค่ะ ส่งในกรุงเทพค่ะพี่เขามีออเดอร์ทั้งปีแล้วค่ะ ก็ เคยฝึกให้มีการอบรมนะคะ อยู่2จุดหน้าบ้านจุดแล้วก็หลังบ้านจุดผักสวนครัวส่วนมากก็จะอยู่ที่ริมน้ำค่ะส่วนเล็กๆที่เก็บกินได้ ก็ใกล้ๆก็มีประมาณนี้ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีต้นตะไคร้ ผักชะอมมะเขือ แล้วก็ขิงข่าตะไคร้
ที่เก็บกินได้ง่าย
ค่ะ ที่ใกล้ๆมือ
มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพ บ้างคะ
ใช้ค่ะน้ำหมักเรามีค่ะ เอาไว้ฉีดพ่นอย่างถ้ามีตัวนี้กำลังจะลงปลูกถั่วฝักยาวอย่างถ้ามีไงเขาเรียกว่าตัวอะไรนะคะเพียง
เพี้ย
เกาะเราก็จะใช้ตัวนั้นฉีดพ่นค่ะ
อ๋ออยากสอบถามพ่อหลวงกับผู้ช่วย เกี่ยวกับการจัดการขยะของประชาชน เขามีส่วนร่วมในการจัดการขยะมากน้อยแค่ไหนจากข้อสังเกตที่พ่อหลวงกับผู้ช่วยเห็น เชิญนำเสนอหน่อยค่ะ
อันดับแรกผมอยากนำเสนอเกี่ยวกับการบริหารขยะในชุมชน ของหมู่บ้านผมบ้านแฮะหมู่ 11 ตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยา อันดับแรกก็มีนโยบายจาก องค์การบริหารส่วนตำบลงิมนำโดยท่านปลัด ครั้งแรกที่ มีบริหารจัดการขยะ เกิดขึ้นในของหมู่บ้านของผม อันดับแรกก็มีการ อบรมให้ความรู้ ไปศึกษาดูงาน แล้วเอามาทำ ก็ มาทำน้ำหมักชีวภาพแล้วมันใช้ ในหมู่บ้านของตัวเองก็ส่วนมากก็มีโอกาสที่ดีขึ้นพี่น้องชาวบ้านมีส่วนร่วม ในการคัดแยกขยะ ก็ สร้างความตระหนัก เกิดขึ้นในหมู่บ้าน 1ความสะอาด 2สุขภาพที่ดี
ความสามัคคี
3และความสามัคคีปรองดองในหมู่บ้านด้วยแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวแต่ละครอบครัวในหมู่บ้าน ก็เกิดขึ้น เป็นเงินค่าใช้จ่ายในการ ในครัวเรือน ถึงไม่มากก็มีประโยชน์ที่ พี่น้องชาวบ้านน่าจะควรจะใช้นำมาใช้แล้วก็ได้ผลประโยชน์ดีขึ้นครับ
บ้านแฮะไม่รับบริการการเก็บขยะจากท้องถิ่นจากอบต.งิม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทางองค์กรก็มารับบริจาค การคัดแยกขยะของหมู่บ้านเป็นจำนวน หลายครั้งต่อเดือนก็พี่น้องชาวบ้านเขาก็ บริจาคไปให้องค์กรท้องถิ่นบริหารส่วนตำบลงิมของเราได้นำไป บริหารจัดการในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลงิมนั้นก็ หมู่บ้านก็ พี่น้องชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือทุกครัวเรือนที่เป็นอย่างดีในการบริหารจัดแยกขยะที่เกิดขึ้นครับ
เป็นอย่างดี โอเค ขอบพระคุณพ่อหลวงกับผู้ช่วยเป็นอย่างมากค่ะ
ครับ
ไป